การเปลี่ยนหลักมัดค่ะแม่แม่ นี่เราเปลี่ยนไปที่มัด ตรงที่จะให้น้องนอนนะคะ หลักมัดกลางคืนค่ะ ทองค่ะคุณบัวทองไปหลักมัดกลางคืนจ้า เอาว่าจังใด ไปแม่ <laughs> ส่วนมากสมัยโบราณนะคะแม่การมัดช้างของ การ การเลี้ยงช้างของเราชาวสวยนะคะสมัยโบราณ ถ้าหลังจากเก็บเกี่ยวเสร็จอย่างนี้นะคะเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วก็จะมัดทุ่งนาอย่างนี้แหละจ้ะ มัดให้น้องช้างกินตอซังข้าวนะคะกิน กินหญ้าในแปลงนาจ้ะ สมัยโบราณมัด คือตรงไหนมีต้นไม้นะคะเราสามารถไปมัดได้เลยอย่างนั้นนะจ๊ะสมัยโบราณนะคะ สมัยนี้ก่อนมัดก็ต้อง ต้องขออนุญาตเจ้าของนาเจ้าของที่ก่อนจ้ะแม่แม่ ว่าเขาจะให้เรามัดไหมนะคะ บางเจ้าก็หวงบางเจ้าก็ไม่หวงจ้ะแม่แม่ ถ้าสมมติสมมติว่า คนที่เขามีช้างด้วยกันอย่างนี้นะคะคือคนที่มีช้างเขาจะไม่ค่อยหวงกันหรอกจ้ะแม่แม่ เขาเข้าใจค่ะ เข้าใจเขาเข้าใจเราอย่างนี้ค่ะที่เขาที่เราอย่างนี้นะจ๊ะ คนที่ไม่มีช้างก็อาจจะยากหน่อยจ้ะหรือไม่บางคนเขาก็ง่ายบางคนก็ก็ยากจ้ะเนาะ บางคนเขากลัวว่าน้องช้างจะไปทำ ไอ้ไอ้ไอ้นี่เขาเรียกอะไรนะคะในภาษาไทย คันกั้นดินเหรอคะหรือยังไงจ๊ะอันนี้นะจ๊ะคันแทนาเนี่ยจ้ะ เขาว่าเขากลัวช้างไปทำคันแทนาเขาพังนะจ๊ะเหยียบพัง บางคนเขาก็ไม่ค่อยอยากให้มัดนะจ๊ะ บางคนเขาก็ไม่หวงเข้าใจดีจ้ะ ต้นไม้ยะลาบช้างก็กินนะคะแม่แม่ ต้นไม้ยะลาบจ้ะ ส่วนมากต้น ช้างจะกินต้นหญ้าไอ้ต้นไม้ยะลาบในแปลงนาจ้ะเนาะ แปลงนาบางแปลงก็มีต้นไม้ยะลาบจ้ะ ไปสิคะคุณบัวทองเออนี่ อาอยากกินต้นไม้ยะลาบจ้ะ ทำไมมืด บางทีคนเจ้าของมาเขา เขากลัวว่า น้องจะ ไอ้คัน คันกั้นดินเขานี่จะคันแท่นาจะ ทางจะเหยียบทางจะอ่ะ เอาเท้าเตะเหยียบคุยดินมาใส่ตัวอย่างนั้นนะคะ กลัวว่าจะพังจ้ะบางนาเขาก็เลยไม่อยากให้มัดจ้ะ ถ้าเป็นดินทรายน้องก็เล่นอยู่จ้ะเล่นเนี่ยเนาะธรรมชาติของเขา ต้นสะเดาจ้า รักสะเดา ถ้าเป็นต้นไม้ต้นเล็กๆต้นยูคาเล็กๆอย่างนี้ บางที น้องช้างเขาก็ทำต้นไม้เขาหักอย่างนี้จ้ะเนาะ เจ้าของ เจ้าของต้นไม้เจ้าของนาเขาก็เลยไม่อยากให้มัดนะจ๊ะ ยิ่งต้นยูคาเนาะจ๊ะ <laughs> ต้นยูคามีราคาค่ะว่าอย่างนี้บ่จ๊ะเดี๋ยวนี้ หักต้นยูคาเขาจ้ะเขาก็เลยไม่อยากให้มัดนาเขาเท่าไหร่นะจ๊ะ ลองมัดอยู่ข้างนอกอย่างนี้ก็ ดีกว่าอยู่ในบ้านนะคะแม่ๆได้คลายเครียดได้ผ่อนคลายค่ะ ไปเดินเล่นเดิน ออกกำลังกายนะคะ เปลี่ยนที่เป็นบรรยากาศจ้ะ เพราะธรรมชาติเขาก็อย่างนี้แหละจ้ะเนาะช้างจ้ะ น้องก็จะเล็มตอซังเขียวๆนะคะ กินยาบางกินตอซัง กินลูกข้าวที่เพิ่งออกใหม่นะจ๊ะ อากาศดีจ้ะ <laughs> น้องก็จะเดินเล็มกิน เดินเล่นเดินเล็มไปนะคะ เพราะว่าอยากช้างกิน ต้นข้าว ข้าวเขียวๆอย่างนี้จ้ะเขาว่ามันอ้วนเร็วจ้ะเขาจะช้างอ้วนเร็วอยู่จ้ะเขาว่ามันมีอะไรนะจ๊ะวิตามินสูงบ่ การเลี้ยงช้างของเราชาวช้างสมัยโบราณนะคะแม่ๆคือตอนเช้านะจ๊ะ ควานช้างก็ ห่อข้าวจ้ะตอนเช้ากินข้าวเสร็จก็ห่อห่อข้าว ขี่ช้างไปทุ่งไปไปล่ามไว้ที่ทุ่งนะคะ กลางวันก็หาปลาหาอะไรนะคะกลับมาอย่างนั้นจ้ะ ช้างไปถึงก็บางทีก็มัดบางทีก็ปล่อยช้างไว้นะคะเสร็จแล้วพ่อควานก็พากันหาปลา หากุ้งหอยปูปลาอย่างนี้นะจ๊ะตอนกลับตอนตอนกลางวันนะคะระหว่าง ระหว่างไอ้กลางวันนะคะช่วงกลางวันจ้ะ ก็หาปลาหาอะไรนะคะพอตอนกลับก็ขี่ช้างกลับบ้านก็ได้ปลาได้อะไรกลับมาทำกับข้าวด้วยนะคะใส่มองใส่เบ็ดนะจ๊ะสมัยโบราณนะคะก็อย่างนั้นจ้ะ เฒ่าคนแก่สมัยโบราณ เขาเลี้ยงช้าง สมัยโบราณยังไม่ค่อยมีรถมอไซค์รถอะไรได้นะจ๊ะธรรมดามีแต่เท้า ใช้เท้าเขาไม่ได้ไปกลับเหมือนสมัยเดี๋ยวนี้ สมัยเดี๋ยวนี้คือขี่ช้างไปมาลามไว้มีมอไซค์ก็กลับบ้านอย่างนี้นะจ๊ะเนาะ ทำอย่างอื่น สมัย ผู้เฒ่าผู้แก่สมัยโบราณก็คือ มัดช้างไว้แล้วก็หาปูหาปลานะคะ แม่บ้านอยู่บ้านก็ทอ แม่บ้านผู้หญิงอยู่บ้านบางทีก็ทอผ้าอย่างนี้นะจ๊ะเลี้ยงหมอนเลี้ยงไม้ทอผ้า สามีก็เลี้ยงช้าง หาปูหาปลานะคะ การใช้ชีวิตของ ชน ของคนโบราณสมัยแต่ก่อนนะจ๊ะ สมัยโบราณ ช่วงนาก็ทำนาเนาะจ๊ะหมดหน้านาเขาถึงจะเอาเขาถึงจะเอาช้างไปหากินนะคะ <laughs> คำว่าหากินโบราณคือเหมือนขายพระอย่างนั้นนะจ๊ะใช้คำว่าขายพระออกทางหาเล่นะจ๊ะเนาะ สมัยโบราณยังไม่ขายกล้วยนะคะขายพระ เป็นวัตถุอะไรนะคะ เขาเรียกอะไรเนาะเป็นข้าวพระว่าจะที่ <laughs> ไอเนี่ยก็เรียกเขาเรียกแต่สมัยโบราณสมัยเด็กน้อยก็เรียกแต่ขายพระขายพระฮะ จ้ะ จากสมัยโบราณก็เรียกเขาพากันพูดแต่ขายพระขายพระนะคะ คือการมันออกนาช้างออกออกไปหากินนะจ๊ะไป สมัยก่อนยังไม่มีอะไรนะคะ ยังไม่มีสวนปางเขาเปิดเนาะจ๊ะ ที่ปางช้างทัวแขกอะไรเขายังเขาเปิดอยู่จ้ะแต่ว่ามันยังไม่เยอะเหมือนสมัยนี้นะจ๊ะ คนที่คนที่อยู่สวนอย่างนั้นก็มีจ้ะแต่ว่ามันน้อยจ้ะ คนที่มาอยู่สวนก็ถึงหน้านา ทำนาเกี่ยวข้าวอะไรเสร็จก็ก็ออกไปหาเอาช้างออกไปหาเล่นะจ๊ะ เล่ขายพระ ลอดท้องช้างขี่ช้างอย่างนี้นะคะ แล้วก็พระ <laughs> เช่าพระเขาเรียกเช่าพระใช่ไหมคะ แต่สมัยแม่แม่แม่ควานก็ชินแต่ว่าขายพระขายพระ <laughs> ก็มีการไปหาลอดท้องช้าง นั่งแหย่งคนนั่งช้างนะคะ แล้วก็เช่าพระจ้ะที่เอาพระใส่กล่องไปเปิดขายนะคะ แล้วก็พวกแหวนหางช้างไม่แน่ใจว่าสมัยโบราณมีหรือยัง สมัยก่อน หางแหวนหางช้างก็ไม่ค่อยไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะเพิ่งมามีหลังๆจ้ะ เขามีแต่อันนั้นจ้ะอันนั้นขายพระจ้ะ <laughs> ที่แกะสลักพระนะคะงาช้างแกะสลักพระ พวกกระดูกพวกงาช้างนะคะ แล้วก็เป็น จ้ะเขาขายเรียกขายพระ ก็เป็นของอะไรนะคะที่ ที่พระ <laughs> ผิดพระห้อยคอนะจ๊ะอย่างงั้นเลยจ้ะเขาเรียกเขาเรียกอะไรเนาะ ค่ะอย่างงั้นนะคะ ไปก็นานๆที อย่างอย่างชาวสุรินทร์ชาวช้างอย่างนี้เนาะจ๊ะก็ไปไปไปนะคะไปจะกลับมาบางทีนะคะกลับมาคือกลับมางานช้างจ้ะ แต่เวลาเดือนพฤศจิกางานช้างคือช้างที่ไหนช้างไปทำอะไรอยู่ที่ไหนก็กลับมาหมดนะคะสมัยโบราณจ้ะ คือเราถือว่ามาช่วยจังหวัดอย่างนี้นะจ๊ะ ค่าตัวก็ไม่เท่าไหร่นะคะสมัยโบราณ แต่แต่งานช้างสมัยโบราณเขามีแจกแจกข้าวสารแจกปลาทูแจก แจกเหล้าขาว <laughs> อย่างนี้ก็มีนะคะสมัยโบราณแจกเสื้อแจกผ้าจ้ะแจกเสื้อ ก็ออกไปหากินอย่างนั้นเลยจ้ะ สมัยเดี๋ยวนี้เขามีการทัวร์แขกไปอยู่สวน ไปอยู่ปางช้างอยู่ปางอะไรอย่างนี้นะจ๊ะ อ่านี่คือแม่บัวทองเลาะเล็มหญ้านะคะ เดี๋ยวกลางคืน กลางคืนเย็นๆกว่านี้พ่อควานก็จะหาต้นกล้วยหาต้นอ้อยมาเสริมนะคะ มาเสริมให้น้องค่ะ กลางคืนจ้ะ ไว้ให้น้องกินกลางคืนนะคะ กินกลางคืนด้วยจ้ะ คุณแม่บัวทองก็เลาะเลาะเล็มไปเรื่อยๆนะคะ คุณบัวทอง คุณบัวทอง ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ